ใครอยากผอมควรเลี่ยงอาหารเย็นสองอย่างนี้ อาหารสองอย่างนี้นะคะ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่ากินแล้วจะลดน้ำหนัก กินแล้วจะผอมลง นั่นก็คือสลัดค่ะ สลัดที่ร้านค้าส่วนใหญ่ขายนะคะ จะใส่พวกพืชหัวเข้าไปเยอะ เช่น ข้าวโพด เผือก มัน ฟักทอง และก็แครอทนะคะ คือการที่เรากินพวกพืชหัวเข้าไปเยอะนะคะ ร่างกายจะย่อยเป็นน้ำตาล เมื่อเราไม่ได้ใช้พลังงาน มันจะสะสมเป็นไขมันค่ะ หากว่าคุณชอบกินสลัดที่มีพวกพืชหัวอยู่เยอะ Kru Night แนะนำให้กินเป็นมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันแทนนะคะ แล้วมื้อเย็นชอบกินสลัดจะทำยังไง ให้เน้นไปกินสลัดที่เป็นผักใบเขียว และเน้นกินโปรตีนค่ะ โปรตีนที่กินกับสลัดก็จะเป็นพวกทูน่า ไข่ต้ม การที่เรากินโปรตีนเยอะๆนะคะ จะทำให้เราอยู่ท้องและไม่หิวตอนกลางคืนค่ะ ข้อสอง อันนี้คนส่วนใหญ่ก็ชอบเลือกซื้อกินนะคะ คือผลไม้ค่ะ ผลผลไม้ส่วนใหญ่ที่เรากินจะมีรสหวานค่ะ ถึงแม้ผลไม้บางชนิดนะคะ มันจะมีรสเปรี้ยว แต่ส่วนประกอบของมันน่ะจะเป็นแป้งอ่ะยกยกตัวอย่างเช่น มะม่วงนะคะ มะม่วงดิบ ถึงแม้มันจะเป็นมะม่วงเปรี้ยว แต่ส่วนประกอบของมันจะเป็นแป้งนะคะ เมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะย่อยเป็นน้ำตาลได้อยู่ดี ดังนั้นคุณควรจะหลีกเลี่ยงการกินผลไม้ในมื้อเย็นนะคะ เพราะว่าการกินผลไม้ก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เรากินของหวานเลยค่ะ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย